เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้หลวงพี่อยู่ที่วัดเชตวันจังหวัดเชียงใหม่นะวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์เป็นวิชาชีวิตครั้งที่ 70นะที่เราจะได้มาคุยกัน นะก็ วันนี้เป็นวันปีใหม่ไทยเนาะ ถ้าทางเหนือพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเนาและมะรืนนี้คือวัน เขาเรียกว่าวันมหาวันนะวันที่ยิ่งใหญ่นะวันนี้หลวงพี่มาอยู่ที่พระเจดีย์ โบราณนะของวัดเชตวันแห่งนี้นะซึ่ง หลวงพี่เองกับคณะญาติโยมได้มาบูรณะ นะ ซึ่งเดิมเนี่ยนะตรงคานพระเจดีย์ตรงด้านบนตรงคอพระเจดีย์เกิดแบบ ผุกร่อน นะหินสะเก็ดหินแบบร่วงลงมานะ หลวงพี่ก็เลยแบบ ให้ช่างมาทำ ก็มีสองราคาช่างบอกราคาหนึ่งก็ 15,000 ถ้าเอาแบบประณีตเรียบร้อยนะ ก็ 40,000 นะหลวงพี่ก็เลยเอางั้นก็เอาแบบราคา 40,000 แล้วกัน นะวันนี้ก็เลยมีโอกาส มาส่งน้ำพระที่พระเจดีย์นี้นะก็เอาพวงมาลัยนี่แหละพวงมาลัยมา พวงมาลัยดอกมะลินะแล้วก็เป็นพวงมาลัยสวยๆเนี่ยอันเนี้ย ปึ๊บเนี่ยเอามา ไหว้นะน้ำอบพรมขอ เมตตาบารมีนะขอ เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดอภิบาลคุ้มครอง นะพวกเราให้ได้มีแต่ความสุขความเจริญ นะ ก็ วัดนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งนะที่น่าสนใจนะ ก็ มีโอกาสก็ได้ทำบุญแล้วขออนุโมทนาบุญกับ ญาติโยมและ สาธุชนทั้งหลายด้วยเดี๋ยวจะพาไปชม พระประธานนิดนึง นะพาไปชมพระประธานของวัดเชตวันนะแต่ว่า เชียงใหม่นั้นเนี่ยก็จะเป็นเมือง ที่เคยตกอยู่ภายใต้การปกครองของ พม่ามา200 ปีเพราะนั้น ในบางช่วงบางเวลานะ วัดนี้ก็มีการบูรณะนะเพราะว่า มีการบูรณะปรับปรุง นะแล้วศิลปะขององค์พระปฏิมา นะในพระวิหาร นะก็จะเป็นศิลปะของศิลปะพม่า นะอย่างที่เห็น นะองค์กลางเป็นศิลปะพม่า ซึ่งก็สวยงามนะ สวยงามนะ ก็ ขอเมตตาบารมีนะของ องค์หลวงพ่อพระประธานได้โปรด นะ ประทานพรอันประเสริฐ แก่พวกเรานะ ในวาระสงกรานต์นะให้พวกเราได้มีความ สงบเย็นในจิตใจนะมีความเบิกบาน นะ ก็ รักษาสุขภาพใจให้ดีนะ สุขภาพกายสุขภาพใจ ในนี้ก็จะเป็น ในเรื่องราวของ ทศชาติชาดก นะ ตั้งแต่พระเตมีใบพระมหาชนกพระสุวรรณสามนะ พระเนมิราชนะต่างๆเหล่านี้ เขาก็คือเตชะสุเนเนก็พระเนมิราชมะก็คือพระมโหสถนะ ภูนาราชภูริทัตตะเถระภูจันนี่จันทกุมาร นาก็พรหมนารทะ นะ แล้วก็วิก็คือวิทูลบัณฑิตและสุดท้ายก็คือ เวก็คือเวสสันดร นี่ก็เป็น เรื่องราวในพุทธประวัติ นะที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ นะมีภาพเรื่องราวที่ โปรดองคุลิมาน มีเรื่องราวที่ ครั้งที่นั่งประทับ นะ เพื่อบำเพ็ญพระโพธิญาณอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็มีพญามารนะพญามารมา ขัดขวางอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ หรือแม้แต่ ในเรื่องราวนะของการไป โปรด นะพระเจ้าพิมพิสารที่แคว้นมคธก็มีทั้งพระสาวกมีทั้ง เสนามาตย์นะ ต่างๆนี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะอย่างกรณีของพระเตมีใบ้นี่ก็เป็นเรื่องที่พระเตมีเนี่ยนะ เห็นพระบิดาแบบ พิพากษาลงโทษประหารชีวิตมั่ง นะ เฆี่ยนนักโทษบ้างอะไรเงี้ยแบบเกิดความสงสารเลยไม่อยากเป็นกษัตริย์ก็เลยทำตัวเป็นใบ้ไปเลย นะส่วนพระมหาชนกนะพระมหาชนกก็เป็นเรื่องของความเพียรนะวิริยะบารมีที่มหาชนกเรือแตกนะ ลอยคอว่ายน้ำในมหาสมุทรตั้ง7วันนางมณีเมขลาก็เลยได้มาช่วยนะส่วนสุวรรณสามก็เป็นเรื่องที่ ถูก พระราชาประพาสล่าสัตว์แล้วยิงสุวรรณสามนะ ซึ่งเขาก็มาดูแลพ่อแม่เขาอยู่ในป่า ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ หรือแม้แต่ในเรื่องของพระเนมิราชนะเล่าเรื่องราว นะที่น่าสนใจ นะหรือในเรื่องของพระมโหสถนะพระมโหสถ นะที่ว่าด้วยในเรื่องของ การรักษานะการรักษาโรคก็ดีนะการ ให้ความเป็นธรรมนะมหาพระมโหสถก็จะให้ความเป็นธรรมหรือในเรื่องของนาคภูริตะเถระซึ่งมีฤทธิ์มากแต่ว่ามีความเมตตาสูงนะสงสารที่จะไม่อยากจะทำร้ายไอ้เจ้าหมองูนะ หรือพระจันทกุมารนะเรื่องของจันทกุมาร นะหรือแม้แต่ในเรื่องของพรหมนารทะเนี่ยอันนี้พรหมนารทะ นะเป็นพระชาติที่8พระชาติที่9ก็เป็นเรื่องของวิทูลบัณฑิตนะ วิทูลบัณฑิตและสุดท้ายก็คือ พระเวสสันดรนะได้มีโอกาสพาพวกเรา มาดูนะมาดู เนื้อหาในข้อมูลในพระวิหารนะได้ดูองค์ พระประธานที่มีความ สวยงามแล้วเดี๋ยวเราก็กลับไปดู พระเจดีย์ที่เราได้ บูรณะไว้นะบูรณะไว้เพราะว่าการได้บูรณะก็เป็นสิ่งดีอ่ะเพราะว่าถ้าไม่บูรณะเกิดเจดีย์พังก็จะเสียหายมากกว่านี้นะก็ขอให้พวกเรานะได้มีแต่ ความสุขความเจริญนะเพราะว่าเหมือนกับร่างกายคนเราอ่ะถ้าเกิดแบบรู้สึกว่าป่วย ก็ต้องรีบรักษาเพราะถ้าว่าไม่รีบรักษาแล้วเนี่ยนะมันก็อาจจะทำให้เราแบบว่า เป็นหนักต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเราก็ต้องรีบรักษาก็เหมือนกับพระเจดีย์นี่ถ้าเกิดเราไม่ซ่อมแซมคอพระเจดีย์นะหักลงไปเนี่ยก็จะทำให้ ยอดโลหะที่แกะสลักไว้ตกลงมาบุบสลายเนี่ยก็จะต้องเสียเงินเยอะกว่านี้นะเสียเยอะกว่านี้ก็เลยต้องรีบมาทำส่วน ในเรื่องของพวงมาลัยนะซึ่งหลวงพี่นำมาวันนี้มาไหว้วันนี้เนี่ย พวงมาลัยก็พยายามหาพวงมาลัยที่สวยที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ไม่ใช่หาซื้อง่ายๆนะคุณโยม นะก็ไปดูที่ ตอนเมื่อวานดูไว้ก่อนที่ประตูเชียงใหม่ไม่มีแต่พวงเล็กๆต้องไปดูที่ตลาดวโรรสหรือทางชาวเหนือเรียกว่ากาดหลวงกาดหลวงเนี่ยก็ได้พวงมะลิ สดมาแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมะลิมาไหว้บูชา นะเพราะว่า ทำบุญทำอะไรเนี่ยก็พยายามทำสิ่งที่ มีคุณสมบัติที่เลิศต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ เช่นเดียวกับ ความภาคเพียร พยายามของคนเราอ่ะนะก็ต้องมีวิริยะบารมีนะฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาถ้าหากว่าเรา ครูบาอาจารย์บอกว่าให้เห็นมองสิ่งรอบตัวเป็นครูเป็นเครื่องประเทืองความรู้ของเราก็อย่างเห็นต้นไม้เนี่ยต้นไม้เล็กๆเกิดที่ รอบพระเจดีย์เนี่ยอันนี้ก็ต้องแสดงถึงความอะไรอ่ะถึงความ อดทนของต้นไม้ที่เกิดขึ้นมาได้นะแม้จะไม่มีดินนะ อยู่ อยู่ตามซอกพระเจดีย์เนี่ย ก็ หมายถึงความพยายามต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะก็มีอยู่ให้เห็นอยู่ทั่วไปแต่ถ้ามองอีกทีนึงถ้ามองในแง่ธรรมะ ต้นไม้เหล่านี้นะก็ขึ้นหลายๆจุดในพระเจดีย์ก็เหมือนกับกิเลสเหมือนกันคุณโยม นะความโลภความโกรธความหลงทำให้จิตใจมัวหมองหม่นหมองเศร้าหมองอะไรเงี้ยเพราะบางทีแบบว่าพอเราไม่มีเงินใช้เราก็หม่นหมองเศร้าหมองได้ นะหรือว่าไม่ได้สมดังใจมันก็หม่นหมองเศร้าหมองได้เพราะนั้นถ้าให้สวย มันก็ต้องทำไมอ่ะ ถอนต้นไม้พวกนี้ออกนะถอนต้นไม้พวกนี้ออก นะแต่จริงๆพระสงฆ์ก็พากไม่ได้นะพระสงฆ์นี่พากของเขียวก็เป็นอาบัตินะ เพราะนั้นทำเองไม่ได้นะถ้าตามพระวินัยเนี่ย นะ ก็เนี่ยแหละแต่ว่านี่ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าให้ชี้ให้เราได้เห็นนะวันนี้ก็ คือธรรมะมันก็คือธรรมชาตินะธรรมะก็คือธรรมชาติที่ แบบว่า เราก็ จะได้แบบยังไงอ่ะ คือ เอาธรรมชาติเนี่ยแหละมาสอนตัวเรานะมาสอนตัวเราว่า ชีวิตนั้นเนี่ยมันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะวันนี้ก็มีการแบบเล่นน้ำสงกรานต์กันแบบสนุกสนานส่วนใหญ่นักท่องเที่ยว นะนักท่องเที่ยวก็ จะเยอะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขารณรงค์ไม่ให้เล่นแป้งเขาไม่ให้เล่นแป้งเขาก็เลยเล่นของใหม่ก็คือเล่นน้ำแข็งนะโอ้โหน้ำแข็งนี่ แต่ละร้านนี่มีถ้าไม่พวกเราไม่มาเห็นด้วยตาก็ไม่เชื่อนะหลวงพี่ก็ไม่อยากเชื่อทีแรกนึกว่ามีแค่เจ้าสองเจ้าน้ำแข็งมือใหญ่ๆเงี้ยมือ ยาวสักประมาณสัก2 ฟุตน่ะ2 ฟุตครึ่งได้นะสูงก็ประมาณสัก2 ฟุตนั่นแหละเป็นซองอ่ะนะเขาขายซองละ120 บาท นะแล้วเขาก็เอาแบบไอ้พวกรถปิกอัพมาเขาจะมีลังน้ำถังน้ำใหญ่มานะแล้วก็จะซื้อน้ำแข็งเนี่ยใส่เข้าไป นะใส่เข้าไป2 ก้อน3 ก้อนอะไรก็ได้แล้วก็เอาไว้สาด คน คราวนี้นิสัยมนุษย์เนี่ยมันแย่อย่างที่ว่ามันชอบเห็นความ เจ็บปวดคนอื่น มันนิสัยไม่ดีมันเป็นพวก นิสัยแบบเปรตอ่ะคุณโยม เปรตสัตว์นรกอสุรกายถึงแม้ว่าจะเล็กน้อยก็ตามแต่ว่า พวกนี้อาจจะติดนิสัยเดิมไม่ใช่หลวงพี่ว่าเขานะแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้ามองในแง่ทางธรรมแล้วเนี่ยคือชอบเห็นความเจ็บปวดคนอื่นชอบเห็นความ ทุกข์ทรมานคนอื่นเล็กน้อยก็ยังดีแบบ คือถ้าสาดน้ำเย็นๆได้บางทีมันก็ป่วยได้นะ บางทีมันก็ป่วยได้เนี่ยแบบคือแบบสาดให้สะดุ้งอะไรเงี้ยแบบ คือแบบแทนที่จะเล่นน้ำดีๆน้ำธรรมดาคือแบบคือจริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยการประเพณีสงกรานต์เนี่ยเขาแบบว่าจะเอาน้ำอบนะคุณโยมเอาน้ำอบเนี่ยมา รดน้ำขอพรผู้ใหญ่อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะมารดน้ำ โอ้แต่มันเดี๋ยวนี้มันไม่อะมันเล่นแบบ พี่เลนอะแล้วก็ปืนฉีดน้ำก็เล่นปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเลยบางทียิงนะเข้าตานี่บอดเลย โอ้คนมนุษย์นี่มันหัวใจมันแย่ไม่รู้พี่ไม่เข้าใจแล้วก็ โหขายน้ำแข็งเนี่ยขายกันเกลื่อนรอบคูเมืองเลยอ่ะเยอะมากเยอะแบบ เยอะเยอะเยอะแบบเหลือเชื่อเลยนะคือถ้าเห็นที่คลุมผ้าทั้งหลายนี่ก็ น้ำแข็งทั้งนั้นอ่ะ แล้วดูแล้วกองกองหนึ่งก็50-60 70-80หรือ100ก้อนละมั่งก้อนละ100กว่าบาทอ่ะ ก็คือไอ้คนขายก็หวังกำไรไอ้คนซื้อก็หวังให้คนอื่น สะดุ้งแหมพอแบบได้สาคนอื่นแล้วมันสะดุ้งเงี้ย รู้สึกมันชอบใจอ่ะนี่คือนิสัยของเปรตสัตว์นรก อสุรกายซึ่งแบบมันไม่ดีเลยนะทำไมเราไม่ใช้น้ำธรรมดาสาดกัน นะไม่ใช้น้ำอบน้ำอบนี้ขายไม่ค่อยดีแล้วนะ กลายเป็นแบบ ไม่ค่อยมีคนซื้อเท่าไหร่ นะแต่ก็จะเล่นอะไรที่มันพิเรนพิเรนน่ะ นะ เพราะนั้นแบบมันไม่มีเมตตาดูแล้วไม่สร้างสรรค์ ไม่สร้างสรรค์ดูแล้วแบบ มันไม่ใช่ประเพณีแบบนี้นะไทยเดิมๆไม่ใช่ประเพณีแบบมาทำแบบ เล่นกันแบบไม่ดีแบบนี้ไม่ใช่ นะความประเพณีสงกรานต์นั้นเป็นประเพณีปีใหม่ไทยรดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่แต่เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นเรื่องประหัตประหาร กลายเป็นแล้วบางทีก็แบบ ยังไงอะทะเลาะกันก็มีบางทีแบบว่า ดื่มเบียร์ด้วยดื่มเหล้าด้วยอะไรก็มีนะแบบ เกิดเมาเมามึนๆอะไรเงี้ยบางทีก็เกิดเรื่องเกิดราวอะไรต่างๆนะความเมตตามันไม่มีต่อกันมันก็น่าเสียดาย วันนี้อาจจะพูดแรงไปนิดนึงนะแต่ว่าเห็นแล้วมันแบบ คือแบบ เสียใจตรงที่ว่ามันทำไมสังคมไทยมัน นับวันก็ทุเรศขึ้นทุเรศขึ้นทุกวันทุกวันไม่รู้ นะ ไม่สวยงามเลยไม่น่ารักไม่น่ารัก เล่นกันแบบไม่น่ารักแต่ว่าเดี๋ยวหลวงพี่เองก็ต้องไปเข้าขบวนแห่ ของวัดพระเจ้าเมงรายเพราะว่าวันนี้โยมก็ขอให้ช่วยแบบไปเล่า ประวัติพระเจ้าข้าคิง นะประวัติพระเจ้าข้าคิงซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำพระองค์ของพญามังรายที่ท่าน สร้างไว้ที่เวียงกุมกามปีพุทธศักราช 1831 นะที่จำได้เพราะว่า ท่านหล่อหลังการประดิษฐ์อักษรไทยของพ่อขุนรามคำแหง5 ปีพ่อขุนรามคำแหงประดิษฐ์อักษรไทย 1826 ใช่ไหมอันนี้ท่านหล่อเมื่อ 1831 นะหล่อไว้ที่เวียงกุมกามแล้วตอนหลังก็มาสร้างเมืองเชียงใหม่ ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นก็วัด เจ้าเมงรายก็มีอะไรที่ดีๆเยอะพี่ก็มาช่วย ดูแลเรื่องความสะอาดบ้างอะไรบ้างนะแล้วก็วัดเชตวันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันนะแต่ว่าดูเจดีย์นี้แล้วก็รู้สึกแบบชื่นใจนะชื่นใจตรงที่ว่า เราได้มีโอกาสมาทำบุญนะมา ทำให้พระเจดีย์นั้น แข็งแรงมั่นคงขึ้นอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะก็ จะได้เป็นการเป็นสัญลักษณ์ในพระศาสนานะเพราะว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ย พระอรหันต์พระสาวกที่เป็นพระอรหันต์เนี่ยถ้าเกิดว่า ปรินิพพานก่อนพระพุทธเจ้าเนี่ยพุทธองค์ก็เมื่อเผาแล้วก็ให้สร้างเจดีย์แล้วก็เอาอัฐิบรรจุไว้ นะเพราะนั้นใน พระมหาเจดีย์ในประเทศไทยหลายๆแห่งก็จะมีทั้งพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าแล้วก็ พระสารีริกธาตุของพวกพระอรหันต์ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะตอนนี้อย่างที่บอกแหละว่า ชีวิตนั้นมันต้องไม่ประมาทนะเพราะว่าถ้าเราปล่อยเราประมาทเราปล่อยให้ ค่อยๆผุก่อนผุก่อนแล้วพังทลายลงมาเนี่ยมันก็จะเสียหายมากกว่านี้ นะและชีวิตนะเห็นมีกระจกติดอยู่นะรอบพระเจดีย์ก็เหมือนแบบเป็นสีสันนะเป็นสีสันที่แบบว่าเป็นความสวยงามนะถ้าหากว่าเป็นปูนล้วนๆนะก็อาจจะแบบว่าดูไม่ค่อยสวยเหมือนทางยอดที่เป็น กระจก รอบอะไรต่างๆ เหล่านี้เป็นต้นนะก็ วันนี้เป็นวันดีนะเป็นวัน สงกรานต์นะที่ เราได้ รดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่นะ แล้วพอดีวันนี้หลวงพี่เองก็พอดีหลวงพ่อท่าน นิมนต์ให้มาฉันเพลด้วยก็เลย แบบว่าเอางั้นก็คุยกันซะที่นี่คุยก่อนเวลาเพราะว่าเดี๋ยว3 โมงมันช่วงแห่พอดี ช่วงแห่พอดีก็คงจะไลฟ์สดลำบากก็ไม่ใช่อะไรหรอกคือไม่อยากขาดตอนคือจริงๆยังงดบ้างก็ได้แต่ว่าที่หลวงพ่อชาบอกอะ เวลาที่อยากทำก็ทำก็ดีแต่เวลาที่ไม่อยากทำเวลาที่ขี้เกียจก็ขอให้ทำ นะแม้ขี้เกียจแต่ก็ทำเถอะทำให้เป็นความสม่ำเสมอแล้วมันจะดีชีวิตมันก็จะดีนะเพราะฉะนั้นหลวงพี่เองก็ไม่อยากพลาดโอกาสที่จะมีโอกาสก็ถ่ายทอดสดได้ทุกวันนะเผื่อได้เป็นข้อคิดอะไรกับพวกเราได้บ้างนะ อย่างน้อยวันนี้ก็ได้เล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าบางทีมนุษย์หลายๆคน อดีตชาติมันเป็นเปรตอสุรกายเป็นสัตว์นรกแต่ว่าพอดีโชคดีได้เกิดมาเป็นมนุษย์ชาตินี้เล่นสงกรานต์ก็เลยเล่นแบบ สัตว์นรกอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบนะ อาจจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเลยแต่ว่า มันไม่ควรอ่ะเราควรจะเอาน้ำอบสาดกันให้มันหอมชื่นใจไม่ใช่น้ำแข็งนะดีไม่ดีบางทีเล่นแบบใส่ถุงพลาสติกอีกน้ำแข็งก็เล่นใส่ถุงพลาสติกเกลี้ยงอีกถ้าแบบ คนโดนปลาปึ๊กเข้าไปแล้วเจ็บด้วยเย็นด้วยเนี่ยโอ้โหชอบใจอะไรเงี้ยเนี่ยคือมนุษย์ นะมนุษย์ ซึ่งจริงๆแล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ทรงตรัสว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นแสนยากนะขอให้เรานั้นเนี่ยได้แบบว่าสั่งสมบุญกุศลคุณงามความดีดีกว่านะเป็นเสบียงบุญเป็นอริยทรัพย์ที่จะติดตาม ตัวเราไปนะ นอกเหนือจากวันนี้ที่หลวงพี่มาสรงน้ำที่พระเจดีย์นี้แล้วหลวงพี่ก็ ไปสรงน้ำที่พระพุทธรูปที่ ได้รวบรวมปัจจัยทำแท่นพระนั้นก็หมดไป 90,000 บาทนะ ที่วัดพระเจ้าเมงรายด้วยนะก็มีเจ้าภาพ ที่ถวายพระมาก็ช่วยมา 30,000 แล้วหลวงพี่ก็หาญาติพี่น้องเพื่อนฝูง รวมไปก็ได้เป็น 90,000 ทำเป็นแท่นใหญ่ 90,000 นะแพงเหมือนกันแต่ว่าเขาทำสวยมากก็ไป ไหว้ขอพรด้วยก็ ส่งบุญให้พวกเราทุกท่านด้วยนะเป็นสิริมงคลวันนี้เป็นวันดีเป็นวันสิริมงคลนะ ก็ได้มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งที่วัดเชตวันแล้วก็วัดพระเจ้าเมงราย นะ แล้วก็ขอส่งบุญให้พวกเราแล้วเมื่อเช้าก็ได้สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรวันนี้เป็นวันพระด้วยวันพระ8 ค่ำเป็นวันดีอ่ะเป็นวันดีก็ ไม่อยากพลาดโอกาสนี้นะที่จะได้มาพูดคุยกันวันนี้วันสงกรานต์ที่น่ารักได้ประจักษ์เห็นแล้ว งามหนักหนา ว่าในครั้งโบราณเก่าก่อนมา ลูกหลานทั้งหลายก็จะมาไหว้ขอพรและรดน้ำขอพรผู้ใหญ่นั่น ผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลายนั้น งามทั้งผองมีประสบการณ์ชีวิต สุดหมายปองก็จะ อวยพรแก่ลูกหลาน ที่ พากันมา เมื่อรดน้ำด้วยน้ำอบไทยอันหอมกรุ่น กลิ่นละมุน หอมแท้เป็นหนักหนา มอบพวงมาลัยถวายมอบกราบด้วยศรัทธา รับพรจากบิดามารดาปู่ย่าตายายเอ่ย อีกทั้งครูบาอาจารย์เล่าศิษย์ก็เฝ้าระลึกถึงเป็นหนักหนา บางที่บางแห่งบางเวลา พวกครูอาวุโสก็จัดงาน นำเรียนเชิญครูอาวุโสทั้งหลายนั่นมาพร้อมกันในที่ณจุดหมายแล้วบอกกล่าวถึงศิษย์อย่างมากมายทั้งที่สำเร็จไปแล้ว หรือไม่ก็ตามให้มาลดน้ำอวยพร มาให้มาลดน้ำขอพรและ คุณครูนั่น เพื่อสืบสานประเพณีเช่นนี้ได้ ประเพณีเก่าก่อนงามวิไล ผิดกับเดี๋ยวนี้ซึ่งเปลี่ยนไปอย่างมากมาย ใช้น้ำแข็งใช้แป้ง ไม่ดียิ่งแต่เป็นสิ่งที่สะใจ คน สาดนั่น เห็นผู้ถูกสาดสะดุ้ง ดีใจพลัน นี่คือนิสัยอดีตสัตว์นรกนั้นอย่างแน่นอน คนเราพึงเมตตาต่อกัน ประจำจิตให้ชีวิตมีแต่ความกตัญญูมั่นวันสงกรานต์ถือเป็นวันกตัญญู กตเวทิตาพันธ์ที่ลูกหลานหรือลูกศิษย์นั้นมากราบการต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายนั่นและครูบาอาจารย์ทั้งหลายอีกมากหลายเพื่อขอพรอันประเสริฐอย่างมากมายให้ชีวิตของท่านทั้งหลายเจริญงอกงามขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังวิชาชีวิตในวันนี้ นะซึ่งเป็นเรื่องของวันสงกรานต์นะการขอพรรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราดวงวิญญาณทั้งหลายที่วัดเชตวันแห่งนี้ขอให้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้มารับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกันเจริญพร